มันก็จะเป็นการที่บอกว่า ทั้ง แล้วก็ ทั้ง ของ adjective ก็ของ adjective ทั้งแล้วก็ทั้งของ adjective เช่น ทั้งอร่อยทั้งถูกอย่างเงี้ยครับถ้ามัน เป็น ครับ นี่เป็น นะ นี่เป็น e ก็คือถ้าเป็นตัวนี้ถ้าเป็น e ของเขานะครับก็เอา ตัวเนี้ย เป็น adjective e นะครับก็ให้ใช้ตัว e เปลี่ยนจาก e เป็นคือ ตามด้วย te แล้วก็ตามด้วย adjective e หรือ adjective นะได้ครับ ตรงนี้ หรือ adjective นะ ได้ นะครับ ก็อันนี้ก็ตัดออกไป ตัดออกนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น adjective นะ ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ นี่ก็ใส่ไป อันนี้ก็เป็นนะใช่ไหมครับ นะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็น เด ก็ตามด้วย adjective e หรือ adjective นะเช่น โออิชิ โออิชิ ซุย อาหารไทยทั้งอร่อยทั้งถูกก็ต้องเป็นนะครับตามสูตรเลยโออิชิ กุเตยาซุยเดสก็คืออาหารไทยทั้ง อร่อยแล้วก็ทั้งถูกนะครับก็คือนี่คือทั้งอร่อยแล้วก็ถูก เสร็จแล้วก็ส่วนของอันนี้ก็คือ อาการป่วยของเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้ก็ตอนนี้แข็งแรงขึ้นแล้วก็เป็น เกงกิ นะ แล้วก็ รุย ก็ตรงนี้นะครับเขาทั้งแข็งแรงเขาร่าเริงแล้วก็คือเกงกิเดะอาการุยเดส มันก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แปลว่าทั้งแล้วก็ทั้งอย่างเช่นว่าคุณรัตนาทั้งสวยทั้งใจดีก็จะต้องเป็นยังไงครับ ทั้ง สวย ทั้ง ใจดีเอาลองว่ามันสิครับ ทั้ง หล่อ ทั้ง รวย มาดูเลยครับโอเคนะ อันนี้ก็ลองทำดูทั้งสวยทั้งใจดีทั้งหล่อทั้งรวยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมันจะมีต่อ